ขออภัยด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว พี่สำลิดก็สวัสดีค่ะเจ๊ออน ป๋าก็สวัสดีจ้า ไปแล้ว พี่ยุพินก็สวัสดีค่ะคุณลุน สวัสดีพี่ลุนเสมอ อันสอบ อันน้องว่าวเนาะค่ะเนาะ อันอะไรนะคะ เพิ่นว่าวบ่ถองเนาะค่ะเนาะ โอ้ย น่ารักมากเลยค่ะ พี่อรันก็มาทอนหาแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่ยาอยู่กับน้องข้างล่างค่ะ พี่สำลิดก็สวัสดีค่ะ คุณยายลีน่าจ้า ทักทายพี่ยายลีน่านะคะ พี่ยุพิน ศักดิ์เสรีกุลก็สวัสดีพี่เจริญแฟนเพจนะคะ ทักทายค่ะ พี่ยายลีน่าก็สบายดีค่ะพ่อนอม พี่สำลิดมา มาทุกคน โอ้ย เป็นตาแซ่บอยู่ค่ะ เมื่อคืนพี่ อันพี่ต้มเอาใช่ไหมคะ พี่เผาไว้ซุปกะแซ่บด้วยค่ะเด้อ แต่พี่สิบอก เออค่ะทุกคน อะไรนะคะ ให้ผ่านมาที่ฉุกเฉินต่างๆ ไปด้วย อะไรนะคะ ทุกคนได้อะไรกินน้อเที่ยงนี้เนาะค่ะเนาะ ทอนแกงหน่อไม้นะคะ ตอนเช้านี้เอา ยังบ่ทันละลงไปอยู่ค่ะ เพราะว่าแกงหน่อไม้ใส่หิวใช่ไหมคะ เลยบ่หิว โอเคเลยค่ะพี่ ตอนนี้พี่ไม่หิวใช่ไหมคะ พี่สมหมายก็สวัสดีค่ะน้องทอน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่ะ คุณเพียรจ้า ทักทายพี่เพียรธิดารัตน์นะคะ ทักทายพี่เพียรเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ พี่เพียรเพิ่นก็ว่า อยู่รอพ่อมา มาทุกคน โอ้ย เป็นตาแซ่บอยู่ค่ะ เมื่อคืนพี่ อันพี่ต้มเอาใช่ไหมคะ พี่เผาไว้ซุปกะแซ่บด้วยค่ะเด้อ แต่พี่สิบอกคนสวยแห่งเมืองอุบลค่ะ พี่อรันคนสวยแห่งเมืองชัยภูมินะคะ พี่ยุพินก็แห่งเมือง ก็สวัสดีทักทายสบายดีค่ะ ป๋าบัญชัยครับผม ทักทายป๋าบัญชัยนะคะ เจริญแฟนเพจสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ค่ะเนาะ <laughs> อันพี่ยายลีน่าก็สุดยอดค่ะพี่ใช่ไหมคะ ตอบกับพี่ระดานะคะ สุดยอด วันนี้น้องสิกินข้าวกับแกงหน่อไม้นั่นแหละค่ะ กับทอดเนื้อแดดเดียวก็เอานี่ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ กำลังใจหิวใช่ไหมคะ เลยบ่หิว โอเคเลยค่ะพี่ ตอนนี้พี่ไม่หิวใช่ไหมคะ พี่สมหมายก็สวัสดีค่ะน้องทอน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไป วันนี้น้องสิกินข้าวกับแกงหน่อไม้นั่นแหละค่ะ กับทอดเนื้อแดดเดียวก็เอานี่ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ กำลังใจมา ใช่ไหมคะพี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่ลุนก็สมบัติร่วมคำ สวัสดีค่ะคุณสมบัติ มาส่งกำลังใจ ขอบคุณค่ะพี่เพียรธิดารัตน์ ขอบคุณนะคะ ค่ะป๋า สวัสดีนะคะ พี่น้องต้องใส่แว่นแล้วค่ะ พี่ไม่ทันแล้วค่ะ ป๋าบรรชัยกำลังรับชม ยินดีต้อนรับนะคะ ไม่กินกาแฟ สวัสดีพี่ระดานะคะ พี่สำลิดก็สวัสดีค่ะ คุณลุงทวี ทักทายคุณลุงทวีนะคะ ขอบคุณนะคะ กำลังใจจากทุกคนเนาะค่ะเนาะ เด้อ ถ้าบ่ได้ไปบ้านไผก็ดี เมื่อคืนนะคะ เพราะว่าทอนกะหลังบ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะ ทานขนมไปลาทักทายนะคะตั้งใจค่ะเวลาเพิ่นเลื่อนขึ้นมาทอนก็อ่านบ่ทันก็อภัยด้วยเด้อค่ะ ตั้งใจเท่าใดค่ะไปเนาะค่ะเนาะขออภัยนะคะเจ็บเลยค่ะเมื่อคืนนะคะตอบคอมเมนต์ยังได้น้อยเดียวค่ะวันนี้เอาไหมเนาะค่ะทุกคนขอบคุณจ้าคุณรัตดา พี่ดุษฎีก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ยุพินนะคะพี่ยุพินศักดิ์ศิริกุลค่ะพี่เจริญก็สวัสดีทุกคนนะคะพี่ทำงานใช่ไหมคะพี่ตามสบายเลยนะคะขอ อันพี่เจริญก็ ทำกิจการก่อนนะจ๊ะขอบคุณค่ะทำกิจกรรมก่อนก็เชิญเลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะพี่เพียรสวัสดีพี่ระดานะคะพี่สำลีก็สวัสดีค่ะคุณลุงทวีทักทายคุณลุงทวีนะคะขอบคุณนะคะกำลังใจจากทุกคนเนาะค่ะเนาะยาก็ ทักทายค่ะพี่ทักทายค่ะพี่นะคะพี่สมบัติก็สวัสดีค่ะคุณเพียรสวัสดีพี่เพียรนะคะค่ะใส่ถุงไปเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นไปบ่อันนี้นะคะ เมื่อเช้ากินข้าวต้มปลาเค็มแล้วค่ะใช่ไหมคะพี่กินข้าวต้มวันนี้น้องสิกิน ข้าวกับแกงหน่อไม้นั่นแหละค่ะกับทอดเนื้อแดดเดียวก็เอานี่ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ กำลังใจอันถาเพื่อนๆเฮานะคะเข้ามาเนาะค่ะเวลาค่ะจักเบิดตอนไหนเนาะค่ะเนาะตอนนี้แดดร้อนเอาผ้าห่มละ โอเคนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ อ่านไม่ทันแล้วค่ะพี่น้องพี่อรานสิทธิโคสวัสดีค่ะพี่อรานสวัสดีนะคะพี่ดุษฎีก็สวัสดีค่ะ ยูฮูทางนี้จ้าพี่สาวทางนี้จ้าพี่บ่าวพี่ยาเฮลีน่านะคะยูฮูพี่บ่าวนะคะอันพี่ยาป่านแห้งนะคะหน่อไม่มีเครื่องเลยค่ะใช่ทางนี้ก็ยัง คึมๆอยู่เลยเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่ดุษฎีรักธรรมนะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะหน้าไหนนะเราบ่เห็นกันเนาะค่ะขอบคุณนะคะพี่ ค่ะทุกคน อะไรนะคะให้ผ่านมา ที่ ฉุกเฉินต่างๆไปด้วยอะไรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ตามสบายเลยนะคะขอให้พี่ปังๆเด้อค่ะขายให้หมดน้ำแข็งหลายกระสอบนะคะพี่โชคดีค่ะพี่ขอบคุณค่ะ น้องขอขยับแว่นนิดนึงนะคะ อันตอนท่อนอ่านบ่ทันเนาะค่ะเนาะแล้วก็คอมเมนต์เลื่อนไป อันทอดเหือออกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะอันพี่เจริญก็ ทำกิจการก่อนนะจ๊ะขอบคุณค่ะทำกิจกรรมก่อนก็เชิญเลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะพี่พียุพินคนสวยพี่สาวยุพินคนสวยนะคะมาพร้อมกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะยินดีรับเอากำลังแรงค่ะใส่ถุงไปเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นไปบ่อันนี้นะคะ เมื่อเช้ากินข้าวต้มปลาเค็มแล้วค่ะใช่ไหมคะพี่กินข้าวต้มพี่ลุนก็อารันสิทธิโคสวัสดีสวัสดีจ้าคุณอารัน พี่ระดาก็สวัสดี สวัสดีน้องประท่านบางกี่ขออภัยเด้อค่ะเด้ออันคุณลุงทวีก็สวัสดีพี่อรันนะคะคุณลุงทวีก็สวัสดีครับคุณรัตดากาแฟดำนะคะก็เลยอิ่มอยู่ค่ะ พี่ปั่นแห้งตากในร่มค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ เราต้องใส่เกียร์ถอยบ่ได้ค่ะ ต้องใส่เกียร์เดินหน้าตลอดนะคะ ทุกคน เราต้องจับมือกันไปค่ะ ถ้าเราไปเองทอนก็ว่าแซ่บเองเนาะค่ะเนาะ เหลืออีก 3 นาทีค่ะ เย้ ดีใจแล้วค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ เหลืออีกวิ่งเลยค่ะ ตอนนี้ยังแดดอยู่ใช่ไหมคะพี่ กะเอากะเพราหมูกรอบมาเอาแกงหน่อไม้บ้านทอนไปกินกับของทอนเนาะค่ะเนาะ พี่ๆ น่ารักทุกคนเลยค่ะ สวยทางร่างกาย สวยทางหน้าตานะคะ ทุกคน สวยไปหมดเลยค่ะ น้ำใจก็ดีนะคะ อรัญสิทธิโคตรก็ขอบคุณพี่ระดานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่ยังเหนียวแน่นเสมอนะคะ อยู่ในสวัสดีพี่อรัญนะคะ ไปแล้วน้องอามบ่ทันหลายคำอยู่ค่ะ ทักทายค่ะ พี่สมบัติ พี่ยาเฮเลนานะคะ พี่เจริญก็ไปแล้ว พี่ลุนก็อรัญสิทธิโคตร สวัสดี สวัสดีจ้าคุณอรัญ พี่ระดาก็สวัสดี สวัสดีกินด้วยค่ะ พี่ยาก็เดี๋ยวไปกินกับพี่อรัญนะคะ ว้าว ตำแตงแซ่บๆ เปรี้ยวๆ เพิ่นก็ว่าเนาะค่ะ คุณลุงทวี สำนานก็สวัสดีค่ะ คุณเจริญ ทักทายพี่เจริญแฟนเพจนะคะ ทอนอ่านบ่ทันบางทีขออภัยด้วยเด้อค่ะเด้อ เลื่อนไปไวๆ ค่ะ พ่อน้องผู้สม อันพี่เจริญก็ทำกิจการก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ทำกิจกรรมก่อนก็เชิญเลยค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ พี่เพียรเลย รอแดดเหมือนกันใช่ไหมคะ พี่สมบัติ รอแดดเหมือนกันค่ะ อันไล่โรคภัยค่ะพี่ยา พี่อุทยานพาไปใช่ไหม เดินหน้าตลอดค่ะป๊า เห็นไหม ป๊าสองรอบสามรอบป๊าก็ยัง ตอนนี้ครบทุกอย่างแล้วป๊า สุดยอดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่ดุษฎีรักธรรมนะคะ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีนะคะ หน้าไหนนะ เราบ่เห็นกันเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ อุ้ย ไม่ใช่ค่ะ พี่ลูน สวัสดีค่ะน้องทอน สวัสดีค่ะพี่ลูน พี่เจโอน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ลูนเจเกา <laughs> สวัสดีค่ะพี่สำลี พี่สำลีสำนานกำลังโอมป้าไซสวัสดีจ้าน้องทอน สวัสดี บวบหอม ใส่เห็ดฟาง แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูเนาะค่ะเนาะ ตอนเที่ยงนี่แหละค่ะ สิเอาลงนะคะ ผม ยูฮู ทางนี้จ้าพี่สาว ทางนี้จ้าพี่บ่าว พี่ยาเฮเลน่านะคะ ยูฮู พี่บ่าวนะคะ คุณลุนเสมอสุข สวัสดีเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่รัตดานะคะ มาแล้ว ยินดีต้อนรับค่ะ พี่เพียรก็สวัสดีค่ะ ประเทศไทยอะไรดีๆ ที่ชาวโลกยังไม่รู้มาก ทักทายค่ะ พี่สมบัติร่วมคำ ทักทายพี่สมบัติร่วมคำนะคะ น้องมา 32 นาทีเลยนะคะ ทุกคน ขอให้พี่ทุกคน พี่ยายลีน่าก็หมานๆ ค่ะพี่ ตอบกลับพี่ยุพินศักดิ์เสรีกุลนะคะ หมานๆ ค่ะ คุณลุงทวีก็สวัสดีค่ะ กาแฟดำนะคะ ก็เลยอิ่มอยู่ค่ะ พี่ปั่นแห้งตากในร่มค่ะ โอ้ สบายเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่อรันก็สวัสดีจ้าน้องยา ไปแล้วอรันสิทธิโค สวัสดีค่ะ พี่สมบัตินะคะ พี่สมพักก็สวัสดีจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ยายในหน้าก็เหลือ7 นาที พี่สำลีสำนานนะคะ พี่ยายเนี่ยก็สวัสดีค่ะ พี่อรัน พี่อรันก็บรรชายบุตรนามสวัสดีจ้าไปแล้ว อัน <coughs> ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ คนเก่ง พี่ระดาก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนสวัสดีพี่อรันนะคะ ไปแล้วน้องอาร์มพระท่านหลายค่ำอยู่ค่ะ ทักทายค่ะ พี่สมบัติพี่ยาเฮเลนานะคะ พี่เจริญก็ไปเลยขอบคุณนะคะ พี่ระดาขอบคุณนะคะ พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะ คุณยุพินศักดิ์ศรีกูลทักทายพี่ยุพินศักดิ์ศรีกูลนะคะ ไม่เป็นไร